ครับ กับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ประจำทีมงาน
รีดริงเรไรกล่อมพลึกไพรกล่อมใจชาวทุ่งเสียงกริ่งกรีดกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมใครดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายเลยใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังหัวเข้ามาจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รีดริงเรไรกล่อมพลึกไพรกล่อมใจชาวทุ่งเสียงกริ่งกรีดกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กระลินแก้มชาวไพรไม่หอมใครดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ของเรา อ้าวใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายเลยใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังหัวเข้ามาดูกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ ยังรับสมัครเพิ่มอยู่นะจ๊ะด้านหน้ายังว่างเลยนะจ๊ะ ส่งไปกับทาแป้งรอไปกันต่อเลยแล้วกันกับหนูไม่รู้ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ
ยังไม่ปีใหม่เลย
รีบ พี่โทษทีโทษที พี่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษที่เกือบจะตีตราจองเขาเบาร้องว่าเขาโสดสิงสิงหนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่งหนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดยิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ชอบไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นเจียแน่เรา หนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวหนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ หนูจะเอาอะเขาบอกเขาว่าชอบหนูคนเดียวอุ๊ยร้องได้ด้วยแสดงว่ารุ่นเดียวกับหนูเลยนะเนี่ย โอ้โห มาช่วยกันใส่หน่อยแล้ว
บอกว่ารุ่นเดียวกันนี่เราเพิ่งจะ20ต้นๆเองนะเนี่ย
เออใช่ เพิ่งจะ20เมื่อวานนี้เอง เฮ้อมา เฮ้อเฮ้อมา
นี่สาวสังขบุรีเขาก็เอวดีเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอน ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ชอบไปสีคนมีเจ้าของขอโทษที่เกือบจะตีตราจองผู้เบาเราว่าเขาโทษสิงสิงหนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่งหนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดยิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ชอบไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียวหนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอก เขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ โอ้โหไม่น่าเชื่อ เอวดีทุกคนเลย เจ้า
เก้าอี้ยังพอมีว่างนะจ๊ะ
จ้า
ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆกันได้ รุ่นนี้บอกเลยว่าเอวดีแต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ว่าต้องหาแล้วก็คือหัวเข่าไม่ค่อยดีแล้ว
ดีดีทุกตรงแหละตอนเนี้ย ไปกันต่อเลยแล้วกันกับกระแส
ขอเสียงสาวเมืองกาญจน์หน้าตาดีหน่อยเลย
โอ้ย
เชื่อ
ขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ คิดว่าเพลงนี้ก็น่าจะร้องได้นะคะเนี่ย หากว่าคุณรักฝากดวงใจบอกแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกและขอนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ เฮ้ย มาดก็น่าหลุนหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนี้บีบกระทิเมื่อไรจะได้มันก็แต่รักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังคาสันเกิดมาเป็นชายหากว่าอายกันอีกกี่วันจะได้อาเจาะไข่แดงให้เย็บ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิให้เย็บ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะถ้าท่านใด